โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับเล่นเกม Illusion Connect กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้นะผมนะจะเป็นคลิปอัปเดตรีวิวนะครับผมนะกาชาใหม่ที่ได้เข้ามา แล้วก็จะเป็นคลิปอัปเดตเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ที่ได้เข้ามาเช่นกันนะผมนะ ซึ่งถ้ามีอีเวนต์ก็ต้องมีกาชาใหม่เข้ามา ตัวละครใหม่เข้ามานะผมนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัวละครไม่ใช่สิ เราจะเริ่มที่อีเวนต์ก่อนเลยนะผมนะ ความจริงอันที่ไม่มีสิ้นสุดนะผมนะ แหมมา ซึ่งอีเวนต์รอบนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 25 นะครับผมนะ ประมาณ 9 วันเนาะ 9 วันนะครับผมนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ รอบนี้เราจะต้องเก็บ ตั๋วลงด่านจาก ด่านเนื้อเรื่องของเกม แล้วก็ ด่าน dungeon เก็บของต่างๆ อะไรพวกนี้มันจะแจกหมดนะครับผมนะ เราก็ต้องไปหาจากด่านพวกนั้นมา เพื่อเอามาลงเนื้อเรื่องในอีเวนต์นะครับผมนะ ไป ซึ่งอีเวนต์เนื้อเรื่องรอบนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ด่านนะครับผมนะ แต่ผมมองว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้มั้งจำไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนอีเวนต์อื่นหรือเปล่าที่เดี๋ยวจะปลดมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ แต่ตอนเนี้ยมันมีอยู่ทั้งหมด 12 ด่าน ซึ่ง ผมยังไม่ได้ลงด่านที่ 12 นะครับผมนะ แล้วก็ รอบนี้มีโบนัสตัวละครทั้งหมด 3 ตัวเลยนะ คือโอ้โหเยอะนะครับผมนะสำหรับโบนัสตัวละครรอบนี้เนาะ ตัวแรกก็จะเป็นชาลอตนะครับผมนะ เป็นตัวละคร SSR ตัวใหม่ที่วันนี้เราจะมาสุ่มกันด้วยนะครับผมนะสำหรับชาลอตเนาะ ก็คือชาลอตจะได้รับเลือดเพิ่ม 100% เลยนะผมนะ ส่วนไอรีนนะผมนะ ไอรีนตัวนี้จะเป็นอยู่ในValor Pass นะครับผมนะ จะอยู่ใน part ของเกมนี้นะครับผมนะอยู่ใน part ของเกมนี้นะครับผมนะ ไอรีนจะได้รับอัตรา damage เพิ่ม 50% นะครับผมนะ ส่วนเซเลน่าเป็นตัวแจกเมื่อกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมนะ อีเวนต์คริสต์มาสเนาะ เป็นตัวแจกนะครับผมนะสำหรับเซเลน่านะ ถ้าใครเล่นครบก็คือได้ตัวละครแน่ๆ ตัวหนึ่งแน่นอนคือเซเลน่านะครับผมนะ ก็แจกเหมือนกันนะครับผมนะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นโบนัสเหมือนกัน ได้รับเปอร์เซ็นต์โจมตีเพิ่ม 50% นะครับผมนะ ก็ เก็บของแลกของนะครับผมนะ ตลาด Nightmare ก็จะเป็นตลาดแลกของนะครับผมนะ ซึ่งรอบเนี้ย มันแปลกตรงที่ว่ามันเปิดมาหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะ แล้วมันลดแบบว่าลดก็นำอยู่นะ ผมว่ามันลดก็นำอยู่ โดยเฉพาะใครที่ยังไม่ได้เซเลน่าเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้เซเลน่าจำเป็นนะ ก็สามารถแลกได้เนาะ 6,000 แต้มนะครับผมนะ ได้เซเลน่า แล้วก็สิ่งของที่สมควรแลกต่อก็จะเป็นอันนี้เนาะ อันนี้ก็สมควรแลกเหมือนกันนะ ตั๋วแบบคัดสรรนะครับผมนะ คัดเลือก แล้วก็อันนี้จะเป็นหลักฐานอัญเชิญทั่วไปนะครับผมนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าใครอยากแลกอะไรนะครับผมนะ ขาดอะไร ขาดเหลืออะไรก็แลกนะครับผมนะ แล้วรอบนี้อันสุดท้ายก็จะเป็น skin ของไอรีนนะผมนะ เป็น skin ของไอรีนนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะ แต่ผมก็คงจะแลกเก็บไว้นะผมนะ ถึงจะไม่มีตัวละคร ถามว่าไอรีนหาได้จากไหนใช่ไหม ไอรีนเราสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะผมนะ เนี่ย ตรงนี้เนาะ ดูดโชคเรียกทรัพย์นะครับผมนะ เนี่ยประมาณนี้นะผมนะ มันจะได้ตอน เนี่ย มันจะมีชิ้นส่วนของพวกไอรีนอยู่นะ เราต้องปลดเราต้องซื้อนะผมนะ อันนี้เนาะ มันถึงจะได้นะผมนะ เนี่ยของมันก็แจกเยอะอยู่นะถ้าถามว่า ซื้อคุ้มไหมผมมองว่าซื้อก็คุ้มนะ แต่ผมช่วงนี้ผมกินแกบไม่ค่อยมีตังค์นะครับผมนะผมก็เลยไม่ได้เติม แต่ใจจริงถ้ามีก็อาจจะเติมนะครับผมนะไม่ใช่อาจจะเลยผมจะเติมเลยแหละ
いらっしゃいませ。
เนี่ย คือมันโอเคนะสำหรับวันนี้เนาะโอเค เราจบไปแล้วกับอีเวนต์นะผมนะก็เหมือนเดิมที่ผ่านๆมา ต่อไปจะเป็นกาชาใหม่นะผมนะกาชาใหม่ที่มันได้เข้ามาในเกมกับตัวละครใหม่ก็คือ SSR Charlotte นั่นเองนะผมนะ ซึ่งชาลอตตัวนี้จะเป็นตัวละครสายแสงสว่างนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดู skill ของชาลอตกันเลยนะผมนะ สำหรับ skill สังหารเนาะเมื่อชาลอตลงมาสู่สนามนะผมนะจะสร้าง damage โจมตีศัตรูทั้งทีมนะครับผมนะ 200% แล้วจะสร้าง damage 2 เท่าให้กับมือสังหารก็คือไอ มันเป็นเหมือนตัวละครชาลอตเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เอาไว้ฆ่าพวกมือสังหารโดยเฉพาะหรือก็คือไอสายดาบอะสายสีแดงๆนั่นแหละนะครับผมนะ ก็โหบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อฆ่า สายสังหารนะครับผมนะ มันจะคล้ายๆกับไอเฮอร์ซี่ครั้งที่แล้วเฮอร์ซี่เนี่ยจะเป็นนักฆ่าเวทนะครับผมนะรอบนี้ชาลอตจะเป็นนักฆ่ามือสังหารนะครับผมนะแห่งโหแบบ คือโอเคอ่ะผมลองใช้ในรหัสหลักดูแล้วก็โอเคอยู่นะสำหรับตัวนี้ damage over นะครับผมนะ ต่อไปเป็น ท่าพิเศษเนาะชาลอตจับตัวผู้บงการก็คือสร้าง damage โจมตีศัตรู2ตัวในแถวเดียวกันนะผมนะ 165% เลยนะก็คือสร้าง damage 165% โอกาสปล่อย skill อยู่ที่ 15% นะผมนะเป็น skill พิเศษเนาะ ก็คือแถวนึงเนี่ยมันจะมีอยู่สมมติว่ามีศัตรูทั้งหมด3ตัว มันจะสุ่มโจมตี2ตัวนะผมนะในแถวนั้นอะ แล้วก็โจมตีปกติก็ไม่มีอะไรนะผมนะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะผมนะ ส่วน passive นะผมนะ เมื่อชาลอตเข้าสู่สนามทุกครั้งที่จิตฮีโร่ฝ่ายเราตายนะผมนะผู้สังหารจะถูกกำหนดเป็นมือสังหารชาลอตจะฟื้นฟูโทสะ 600% โหคือแบบว่า มันฟื้นฟูเกตให้ชาลอตอะเพื่อให้ชาลอตใช้ skill สังหารได้ต่ออะคือโคตรเก่งเลยนะผมนะ แบบเกินไปนะครับผมนะ คือแบบโอ้พระเจ้า จะเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะเป็นนักฆ่ามือสังหารโดยเฉพาะนะครับผมนะสำหรับชาลอตนะครับผมนะกาชานี้จะเข้ามาโหทั้งหมด9วันเลยนะ คืออีเวนต์เนี้ยมีแค่ตู้เดียวเลยคือเป็นตู้ของชาลอตอย่างที่บอกไว้นะครับผมนะตู้ชาลอตเนี่ยอยู่9วันเลยนะครับผมนะอีเวนต์เนี้ยมีแค่กาชาเดียวก็คือจะเป็นกาชาของชาลอตนะครับผมนะ ซึ่งในตู้เนาะจะมีโอกาสออก SSR คือ 3% SR อยู่ที่ 25% แล้วก็ R อยู่ที่ 72% นะผมนะSSR เนี่ยจะปรากฏเฉพาะ Buddy SSR Limited นะครับผมนะ ซึ่ง SSR Limited ในตู้นี้จะมีตัวอะไรบ้างก็จะมีชาลอตนะครับผมนะตัวที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วในตู้ มีเซเลน่าที่เป็นตัวแจกแล้วก็เฟเนเบตนะครับผมนะแล้วก็โฮตารุซึ่งบอกเลยว่า3ตัวหลังเนี่ยผมไม่อยากได้เลยนะสำหรับรหัสนี้นะครับผมนะเฟเนเบตคือพอแล้วนะผมนะพอแล้วเพราะว่า เมื่อครั้งที่แล้วมันก็เพิ่งแจกอีเวนต์ใหม่นะ อีเวนต์ที่ตีบอสเฟเนเบตอ่ะมันก็เพิ่งได้ชิ้นส่วนเฟเนเบตมาเยอะแยะเลยนะครับผมนะโฮตารุก็ไม่ต้องแล้วนะผมนะ เอามา late game ไม่ค่อยได้ใช้งานนะสำหรับโฮตารุสำหรับผมนะไม่ค่อยได้ใช้เลยใช้ตัวอื่นซะส่วนใหญ่เลยโฮตารุ เอาโฮตารุมัน stun ตัวแถวตอนลึกเฉยๆนะครับผมนะ โซเซเนน่าก็เป็นอีเวนต์ช่วงนี้นะครับผมนะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วรหัสผมมีแล้วอ่ะก็ไม่อยากได้แล้วนะครับผมนะ โดยโอกาสออกตัวแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 20% ยกเว้นแชร์ลอตแชร์ลอตจะโอกาสออกที่ 40% ในบรรดา SSR นะครับผมนะ สองครั้งแรกตู้นี้จะ การันตี SSR ให้เราตัวหนึ่งพอหลังจากรอบที่2ไปเนี่ย จะอัพ rate SSR ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้วก็จะมีอีกตู้หนึ่งตู้นี้จะเป็น ตู้อะไรเนี่ยงานฉลองของเจ้าหญิงนะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมจะมาสุ่มตู้นี้แค่รอบเดียวพอนะผมนะผมไม่เอาตู้นี้นะผมนะ เนื่องจากว่าตู้นี้มีตัว2ตัวที่อยู่หน้าแบนเนอร์คือจะเป็นเจมม่ากับเฟเนเบตซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่อยากได้แล้ว2ตัวนี้นะผมนะผมก็จะมาสุ่มแค่รอบเดียวพอวันนี้เราจะมาเน้นที่ตู้แชร์ลอตนะครับผมนะบอกเลยว่ามันต้องมามันต้องได้มันต้องโดนนะผมนะสำหรับตู้นี้นะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับผมนะ ก็ตัวอะไรมาก็ได้นะผมนะตัวอะไรมาก็ได้ซึ่งพอเราสุ่มไป10ครั้งมันจะการันตี SSR ให้เราตัวหนึ่ง ซึ่งมองว่าเอาตังจากตรงเนี้ยมาสุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับผมนะตู้แชร์ลอตดีกว่า มา รอบเดียวพอนะผมนะ ดูซิว่ามันจะมาหรือเปล่าสำหรับตู้รองเนี่ย แต่แนะนำนะตู้รองไม่ต้องสุ่มนะผมนะรอบนี้ปล่อยผ่านไปเถอะ เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาว่ะตัวอะไรอ่ะ โอ้ยบนเทมารุไม่ใช่แมรี่ไม่ใช่ แคโรล เจมม่าโอ้โหบอกว่าไม่อยากได้นะ
神ベルモントよ。召喚に応じて参上したわ。
มาซะงั้น
あんたの欲望はこのあたしが満たしてあげる。
คือเอามาผมก็ไม่รู้จะเอามา ใส่ส่วนไหนของทีมแล้วอะ
主に食欲をね。
ถ้ามันเป็นเฟเนเบตนะถ้ามันเป็นเฟเนเบตยังพอว่าแต่มันออกมาเจมม่าแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย ในแอน โหจบเลยนะผมนะแต่ก็ยังดีได้ตัวใหม่มานะครับผมนะโอเคอยู่ มาต่อมาเรามาตู้หลักกันแล้วนะผมนะสำหรับแชร์ลอต นักฆ่ามือสังหารนะครับผมนะโอ้โหฆาตกรมือสังหารจริงสำหรับแชร์ลอตลุย มาเหอะ มาเหอะ มาเลย เฮ้ยมาเลยว่ะรอบแรกก็ได้เลยนะ เย้ชาลอตมา
私はシャーロット。
ชาลอตโตได้แล้ว
すまないが、ありきたりな事件に興味はないんだ。
โอ้ยเกมนี้แบบไม่เคยทำให้ผมเกลือเลยนะ
心で引き取らせてもらおうかな。
คือเกมนี้มันดีที่ผมเล่นแล้วติดเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ไอเนี่ยถึงตั๋วมันจะแพงแต่ว่ามันการันตี SSR ให้เราแน่นอน2ตัวนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ไอ2รอบแรกเนี่ยคือมันการันตี SSR ให้เราแน่นอนตัวหนึ่งนะครับผมนะ มันดีตรงนี้แหละ ดีกว่าเกมบางเกมแล้วผมนะ กว่าจะการันตีก็รอบ5นะครับผมนะ เขาไม่บอกชื่อเกมแล้วกันเนาะ
答弁会の夏目で。
เป็นตัว S นำหน้านะครับผมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมอะไรเนาะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตู้เนี้ยมันจะเข้ามาแค่ตู้เดียวสำหรับอีเวนต์นี้นะผมนะ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ
いらっしゃいませ。
บอกเลยว่ายังไงเราก็ต้องมาโดนกันนะครับผมนะ เมื่อกี้ผมมีกี่ใบวะ ผมซื้อไปก่อน6ใบแล้วกันเนาะ
ありがとうございました。
โอเคพอดีนะผมนะ เดี๋ยวจะสุ่มอีกรอบหนึ่ง ถ้าชาร์ลอตได้เนี่ย โหโคตรแจ่มเลยนะครับผมนะ อย่างที่บอกว่าตู้นี้จะมี SSR อยู่แค่4ตัวนะครับผมนะ มาเลย ชาร์ลอต มาเลย ชาร์ลอต มาอีกตัวหนึ่งเฮ้ย ปิดตาก่อน ปิดตาก่อน โอ้ ไม่มาเว้ย
ダメ。
ลืมไปปิดตา ปิดตาเขาไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าผมได้ยินเสียง โอ้ จบแล้ว โอเค ไม่เป็นไร คือยังดีตรงที่ว่าได้ชาร์ลอตกับเจมม่ามาเลยนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ผมลืมบอกไปเนาะ ครั้งที่แล้วผมบอกยังไงว่ามันรีตู้2ตู้นี้หมดเลยนะครับผมนะ ตู้กิลเนี่ยจะรีเป็นเฮอร์ซี่นะครับผมนะ ซึ่งก็คือไออันเนี้ยจะได้มาจากการบริจาคกิลนะครับผมนะ ก็ถ้าใครบริจาคกิลเยอะๆก็คือจะได้แตะไอ้แต้มตรงนี้มา เอามาสุ่มเฮอร์ซี่ก็คือมันจะการันตีได้เฮอร์ซี่ตอนรอบที่90 เอ้ยรอบที่100นะครับผมนะ แล้วก็ต้องสุ่มตรงนี้ทั้งหมด10รอบเลยนะ ตู้นี้ก็เหมือนกันนะผมนะ อันนี้จะเป็นตู้ PVP นะผมนะ ซึ่งก็คือถ้าใครสุ่ม10รอบเนี่ยก็คือได้แน่นอนคือบารินัส SSR นะครับผมนะ ส่วนตู้อันนี้จะเป็นตู้เศษวิญญาณนะผมนะ เศษวิญญาณพวกนี้เราจะได้มาตามด่านอะไรวะ ผมลืมชื่อแล้ว ด่านที่มันต้องลงสู้กับบอสทุกตัว เอ้ยไม่ใช่บอส เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงนะ เนี่ย กดทั้งมันต้องฝึกซ้อมแล้วก็เนี่ยอาคาน่าตรงนี้เนาะ เนี่ยมันจะได้จากตรงนี้นะผมนะ สำหรับเศษชิ้นส่วนเห็นปะ เนี่ยเศษชิ้นส่วนอันเนี้ยเห็นปะ เนี่ยได้อันนี้แล้วก็จะมีสำรวจเราก็ได้นะ สำรวจเราก็ได้นะ สำรวจเราก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่จะได้หลักๆจาก2อันนี้นะผมนะ สำหรับ แต้มมันนั้นเนาะ โหสวยเลยนะผมนะ ได้ ไอชาลอตมา ชาลอตจะอยู่ในสายของกับดักวีนัสเนาะ ใครมาขายของอะไรหน้าบ้านเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับผมนะ วันนี้ happy มากนะผมนะ หลังจากเกลืออีกเกมนึงแต่ไม่เกลือเกมนี้ก็พอใจแล้วนะครับผมนะ
どうもありがとう。よろしければ、私は君のオリジンレンズに興味があるので、
ถ้ามันออกเป็นตัวอื่นก็โอ้โห
ちょっと調べさせてもらって構わないか。どうもありがとう。どうもさすがはオリジンレンズだ。ブレインキューブでも中の情報が解析できないとは。
น่าเศร้าอยู่นะ บอกไปเลยจ้าขอ งขวัญ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงด่านสุดท้ายให้ดูด้วยนะสำหรับ
動かすな。私の研究が終わるまでは、
อันนี้เนาะไม่ใช่จบแค่นี้นะ
どこにも行かせないぞ。
เดี๋ยวจะมาลงด่านสุดท้ายให้ดูด้วย
どうもありがとう。
เพราะว่าอีเวนต์รอบนี้มันจะมีด่านใหม่อยู่ทั้งหมด2ด่านเนาะไม่ใช่ด่านใหม่สิเขาเรียกว่าแบบใหม่ดีกว่า มันจะมีแบบใหม่อยู่ทั้งหมด2ด่านก็คือจะเป็นด่านที่จำกัดแต้มในการอัญเชิญนะครับผมนะหรือก็คือค่าคอร์สในการอัญเชิญเราเนี่ยไว้อยู่ ระดับหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการสุ่มตัวละครลงสนามนะครับผมนะเพื่อดูว่าจะระเบิดไหมหรือไม่ระเบิดนะครับผมนะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงด่านสุดท้ายกัน ซึ่งด่านนี้จะเป็นเจอบอสใหญ่นะด่านนี้เจอบอสใหญ่ไม่มีอะไรนะผมนะด่านที่ผมเดี๋ยวผมขอดูด่านหน่อย อาจจะเป็นด่านนี้เนาะสำหรับอันนี้เนาะ แต่ปัจจุบันนะผมนะหน้าผู้เล่นเนี่ยคือผู้เล่นเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด9ช่องเนาะถ้ารวมกับไอตัวละครหลักเรานะแต่ว่าถ้าไม่รวมก็คือจะมีทั้งหมด8ช่องเนาะ ใน8ช่องนั้นอ่ะ5ช่องจะเป็นระเบิดตัวเรานะผมนะส่วนอีก3ช่องเนี่ย อีก3ช่องเนี่ยจะเป็นระเบิดนะผมนะจะเป็นระเบิดศัตรูนะผมนะถ้าเราลง3ช่องนั้นอ่ะมันจะระเบิดศัตรูจนตายเลยนะผมนะแต่ว่าอีก5ช่องเนี่ยถ้าเราลงผิดนะครับผมนะ ถ้าเราลง5ช่องนั้นผิดอ่ะคือมันจะระเบิด ตัวละครกัปตันเราตายแทนนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะมาลงด่านนี้ให้ดูเนาะซึ่งด่านนี้ไม่ได้อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ดวงนะครับผมนะอันนี้บอกเลยว่าอีเวนต์นี้คือแบบว่าเหมือนเอาฮานะผมนะอยู่ที่ดวงส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะว่าเอ้ยมันจะยังไงวะ คือถ้าเราเหยียบกักระเบิดที่มันฆ่าตัวเองเนี่ยเกิน3ครั้งคือเราตายเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเราเหยียบ3ลูกก็คือบอสจะตายนะ เอาอะไรเนี่ยก็ผิด ก็ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ยมีทั้งหมด8ช่องเนี่ยลองสุ่มดูนะผมนะ ว่าอันไหนเนี่ยจะเป็นกักระเบิดนะผมนะเฮ้ยอ่ะปุ๊บน่ะเห็นไหมผมลงถูกบอสจะโดนระเบิด เป็นเลือดจำนวนเลือด 35% มั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะ มาเดี๋ยวผมจะลงอันนี้ต่อ อ่ะเดี๋ยวให้มันใช้ท่าไม่ตายก่อน เดี๋ยวผมจะลงช่องนี้ต่อปุ๊บอ้าวเฮ้ยลงถูกเว้ยเห็นไหม ถ้าลงถูกคือบอสมันจะตายอยู่แล้วนะเห็นปะ เดี๋ยวผมลองไม่เล็งดู ปุ๊บ เดี๋ยวดูก่อนว่าลงถูกป่ะ เห็นไหมลงผิดมันจะระเบิดตัวเองนะครับผมนะ โดยบอสอย่างที่บอกว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด5ช่องเนาะที่มันจะ เอ้ยไม่ใช่ดิมีอยู่5ช่องที่มันจะโจมตีใส่กัปตันเราแต่ว่ามีอีก3ช่องที่จะระเบิดใส่บอสเนาะเดี๋ยวผมลงเห็นไหมมันระเบิดใส่ตัวเราอีกแล้ว
そして咲き誇れ。
มันเอาฮาแล้วผมนะด่านนี้ไม่ได้เอาที่ฝีมือเลย อยู่ที่ดวง ด่านนี้เป็นด่านที่ฮามากโอ้ ผมตายไปไม่รู้กี่รอบนะ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวละครทั้งสนามเราเนี่ยฆ่ามันได้แล้วเราก็ไม่ต้องลงเพิ่มแล้วนะผมนะเสี่ยงตัวละครเราจะตายแทนนะผมนะ จบประมาณนี้นะผมนะสำหรับด่านฮาๆนะผมนะโอ้โห พึ่งดวงด่านนี้พึ่งดวงนะเอ้ยพึ่งดวงอะไรล่ะพึ่งดวงนะผมนะ ก็จะมีอีกด่านมึงที่มันจะจำกัดการอัญเชิญใช่ปะรู้สึก monster ศัตรูไม่สามารถถูกสังหารได้หลังจากแต่ละตัวจะปล่อย skill 2ตัวแล้วก็จะมีด่านที่แบบว่า พยายามให้กัปตันเรารอดนะครับผมนะอันนี้ผมลืมอธิบายเลยอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าต้องเอาตัวแทงลงไปเยอะๆนะผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
私の手の中。
ส่วนใหญ่ตอนได้อีเวนต์เนื้อเรื่องคือมันจะเริ่มมีเงื่อนไขเข้ามาแล้วนะผมนะ ผมชอบอยู่นะ ด่านคลายสมองดิ อันนี้แนะนำให้เอาตัวละครที่เป็นแบบว่าไอ้นี่ลงเยอะๆนะ ตัวละครสายแท้งลงเยอะๆคือเราฆ่าตัวละครฝั่งมันไม่ได้แน่นอน แต่เราต้องยื้อจนกว่าเวลาจะหมดนะผมนะ จนกว่าตัวละครเราจะรอดนะผมนะ
最大の武器だ。
1 นาทีครึ่งอะยื้อไป เนี่ยถ้าตัวละครฝั่งเขาโจมตีทั้งหมด2ครั้งนะผมนะมันก็จะออกจากสนามไปเลยโดยปริยายนะผมนะ แนะนำว่าถ้าใครมีแองเจล่าเนี่ยด่านเนี่ยจำเป็นมากเอาแองเจล่าไปแทงก็คือจบแล้วนะผมนะ
知恵こそが最大の武器だ。
มันจะไม่ตีกัปตันเราแต่มันจะตีแต่แองเจล่าเนาะเนี่ยใครมีแองเจล่าคือจะง่ายมากง่ายมากนะผมนะ เห็นปะมันตีแองเจล่าไม่เข้าเลยนะ เนี่ยไม่เข้านะผมนะ ด่านนี้ง่ายมากคือใครมีแองเจล่าคือจบนะผมนะให้แองเจล่ามันแทงไป จบแล้วนะผมนะ
知恵こそが最大の武器だ。
เนี่ยผมไม่ต้องเอาตัวอื่นลงด้วย เนี่ยอยู่ให้รอด1นาที30วินะผมนะ
上級投射準備。
โอ้ย โอ้ย เนี่ยไม่ต้องทำอะไรละเนี่ย รอเวลาหมดแค่นั้นแหละ
知恵こそが最大の武器だ。
โอ้เจ็บจังเลย
最悪降臨。
บาลีนัสลุย เรียบร้อยนี่คือผ่านด่านแล้วนะผมนะ ด่านคลายเครียดด่านคลายสมองนะผมนะมีแองเจล่าคือผ่านสบายแล้ว แล้วก็ด่านนี้ด่านอะไรวะเอาอันนี้ด่านสู้กับชาลอต มันจะมีอีกด่านหนึ่งที่มันจะเป็นประมาณว่าจำกัด turn การลงนี่ไง มีพลังมีทั้งหมด140แต้มนะผมนะโปรดสังหารศัตรูก่อนที่พลังงานจะหมด ก็คือ ในด่านนั้นนะค่าคอสเราจะมีอยู่ทั้งหมด140นะผมนะ
わらわと戦えることを
เราก็ต้องลงจนกว่าค่าคอสจะหมดนั่นแหละ
光栄に思いなさい。
จริงๆด่านนี้ถ้าใครมีวิเวียนเนี่ยคือง่ายมากนะ ถ้าใครมีวิเวียนคือง่ายจริงแต่ผมไม่มีไง
我は世界なり。
ก็พยายามเอาตัวละครที่มันเน้น damage มาเนาะอันนี้ผมแนะนำนะ
死は
เอาตายละแป๊บเดียว
私のペット
ไปลุย เซเลน่าเอาลงด้วยเพราะว่ามันเป็นโบนัสเนาะ
夢のごとく。
เนี่ยเห็นปะ คือมันให้ค่าคอร์สเรามาเยอะๆเลยนะครับผมนะ
この薬
ฮิวเหรอฮิวเหรอเอาตัวตัดฮิวมาแล้วจ้า
苦くないです。
มาเด้ มาเด้นีเฟอร์เหรอ
私の遅い。
อันนี้คือเราต้องเน้นตัว damage เอามาลงสนามเนาะเราไม่ต้องเน้นแท้งเลยนะครับผมนะ damage เราไงก็ตีเข้า เดี๋ยวผมเอาเฟอร์บี้ลงนะ จริงมันไม่ได้ชื่อเฟอร์บี้นะ จบนะผมนะ
全知全能の。
คือเป็นอะไรที่ง่ายๆนะผมนะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะ ก็ลองไปลงกันดูนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะผมนะ
日の光は相も変わらず美しいのに、
ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด
それを。
Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวคงคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวสำหรับตัวละครชาลอตนะครับผมนะ
これはただの一般常識だ。推理と言えるほどではない。
เกมนี้ผมจะ คงจะมาเล่นเรื่อยๆนะครับผมนะ คงจะไม่ทิ้งไปไหน ว่าเป็นเกมที่ผมชอบจะจัดนะผมนะสำหรับชาลอตเนาะ เอ้ยไม่ใช่ชาลอต Illusion Connect นะผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย